เฮ้ยชมพู่
หืม
เราว่านะ เราไม่อยากเรียนภาษาไทยแล้วอ่ะเราเบื่อมากเลยอ่ะ
เบื่อทำไม
ก็เบื่อสิมัวแต่ทำรายงานนั่นแหละทำทั้งปีทั้งชาติเลย แล้วลูกว่าเนาะ
เนี่ย
โอ้ยไม่ต้องเบื่อหรอกเดี๋ยวก็
เรียนเรียนเรียนไปเหอะ
เลือกวิชาเทอมหน้าก็อย่าไปเลือกมันดิ
อืม ชอบวิชาอะไรอ่ะ
เราเหรอชอบวิชาถ้าเกิดมีการต่อสู้ก็ดีสิพวกเทควันโดอะไรเงี้ย
อืม
เราชอบ
โอ้โหอยากเรียนบ้างจังอ่ะ
มันเสี่ยงนะแก
โอ้เสียงเสียงอย่างเงี้ยชอบ
เออชมพู่
หึ
เออตอนเย็นกลับบ้านเองได้ไหมอ่ะพอดีว่าเราอ่ะจะไปหาหมอตอนบ่ายอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพูดกลับเองก็ได้
โอเค ไปไปไปเรียนกันเถอะ
โอเค ไป เหนื่อยก็เหนื่อย ฮ่า
มานี่ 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 อย่าดิ้นนะอย่าดิ้นนะเว้ยอย่าดิ้นนะ มานี่มานี่ มากูรอมานานแล้วรอมานานแล้วไม่สนแผนแม่งแล้ว มานี่ อย่าดิ้นนะดิ้นทำไม ดิ้นทำไมเรา โอ้ดิ้นทำไมเรา อย่าดิ้นดิ กูบอกว่าอย่าดิ้น โอ้ยระยำกัดกู ไอ้เหี้ยอย่าดิ้น กูจะมอบเขาเป็นให้มึงเนี่ยมึงไม่เอาเหรอฮะ ไอ้ห่านี่อยู่ในที่มึงอยู่ในที่ โอ๊ยกูเจ็บแล้วไอ้เหี้ย แม่ง
ไอ้หาน หยุดไอ้หาน
อะไรอ่ะ
มึงทำอะไรเพื่อนกูมึงทำอะไรเพื่อนกูปล่อยเพื่อนกู
เอ้าพี่มาได้ไงเนี่ย
ก็กูเดินตามมาตลอด
เฮ้ย พี่
อย่าทำเพื่อนกู
ผมขอหน่อยเถอะ ขอหน่อยเถอะขอหน่อยเถอะนะ อีนี่มันสวยจริงๆพี่
เพื่อนของกู
โอ๊ย มันสวยจริงๆนะพี่ผมขอหน่อยเถอะ เออปล่อยก็ได้วะ
ขอหน่อยเหรอ
เออปล่อยก็ได้วะ
แล้วมึงอยากใส่หัวไปไหนก็ไปนะ
ดีก็ได้ดีกว่า พี่อย่าบอกใครนะว่าผมทำมัน
ได้แต่มึงห้ามทำเพื่อนกูอีกเข้าใจไหม
โอเคพี่ไปละ
ไป ชมพู่ชมพู่เป็นไงบ้าง
ฮะ เราไม่เป็นไร
เดี๋ยวหวานพาไปส่งนะตายแล้วเลือดออกปากเลย
เจ็บอ่ะ
เดินไหวไหมขี่หลังหวานเปล่ามาเดี๋ยวหวานอุ้มอึ๊บอึ๊บอ่ะไป
อ้าวหวาน นั่นยายผู้เป็นอะไรนะลูก ยายผู้ ยายผู้เป็นอะไรลูก เกิดอะไรขึ้น
อ้าวพอดีหนูเดินไปแล้วหนูหกล้มอะค่ะ
เป็นอะไรกันแน่หวาน
เออ <coughs> พอดีว่าตอนที่หวานเดินตาม ชมพู่ ก็มีคนมาฉุดอะค่ะแล้วหวานก็ช่วยได้ทันพอดีอะค่ะ
ฮะ ไอ้ผู้โดนฉุด
ใช่ค่ะ
อาขอบใจหวานมากนะลูกนะที่ช่วยยายผู้ไว้ โอ๊ย ทำไงดีเนี่ย จะทำยังไงดีถ้าคุณพ่อคุณแม่ยายผู้รู้นะ แย่แน่เลย
คุณอาอย่าบอกคุณพ่อคุณแม่นะคะ
เรื่องนี้มันเรื่องใหญ่นะยายผู้
หนูกลัวคุณพ่อคุณแม่จะเป็นห่วงมากกว่าเดิมอะค่ะ
เอาเถอะเอาเถอะ อาจจะไม่บอกพ่อแม่ของเธอแล้วกัน ขอบใจหวานมากนะลูกนะที่ช่วยยายผู้ไว้
ค่ะ
เอาแล้วหวานทำไงมาเนี่ยลูก
พอดีหวานนั่งแท็กซี่มาค่ะถ้าเกิดไม่มีอะไรแล้วหวานกลับก่อนนะคะ
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวยายหวานอย่าเพิ่งลูก ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวอาจะให้คนขับรถที่บ้านไปส่งหวานนะ
เออเอางั้นก็ได้ค่ะ
จ้าจ้า ขอบใจหวานอีกครั้งหนึ่งนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ
ได้
ที่นี่สำนักงานนักสืบใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คุณอยากใช้บริการในรูปแบบไหนครับ จะให้สืบคดี จะให้สืบของหาย หรือจะให้สืบตามหาผู้คนครับ
ฉันจะให้ตามหาคนค่ะ
มีรูปไหมครับ
มีค่ะฉันเตรียมข้อมูลมาให้คุณหมดแล้วค่ะ นี่มีทั้งรูป
แป๊บนึงครับผมขอดูก่อน
มีทั้งชื่อ อันนี้เป็นข้อมูลคร่าวๆที่ดิฉันพอมีนะคะ
อ่า โอเคงั้นผมจะเก็บ แฟ้มนี้ไว้นะครับ
ดิฉันต้องการข้อมูลรายละเอียดทุกอย่างที่เกี่ยวกับสองคนนี้ คุณหาให้ฉันได้ให้มากที่สุดนะคะ
งั้นก็ต้องใช้เวลาหน่อยนะครับ ได้ครับได้แต่ต้องใช้เวลาหน่อย
เร็วเร็วที่สุดยิ่งดีนะคะ
ครับผม
ค่าใช้จ่ายดิฉันไม่เกี่ยงค่ะ
ทางเราจะพยายาม สืบเสาะให้เร็วที่สุดนะครับ คงไม่เกินอาทิตย์หนึ่งหรือไม่ก็2 อาทิตย์
ค่ะถ้า
แล้ว
ยังไงถ้าคุณได้ข้อมูลยังไงติดต่อกลับหาฉันด่วนนะคะ
ครับ เบอร์โทรตรงนี้นะครับ
ค่ะ
ได้ครับ มี จะให้อาจจะใช้บริการท่านอื่นไหมฮะ
ไม่มีแล้วค่ะ
ครับผม เดี๋ยวทางเราจะจัดการให้ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
วางใจได้ครับสำนักงานเรา
อ้าวอลิส มาทำอะไรจ๊ะ
อ๋อพอดีอลิจะเอาเสื้อผ้ามาให้ น้องชมพู่อะค่ะ
อ๋อ ยายชมพู่อยู่กับลูกว่าในห้องนั่งเล่นนู่นนะจ้า
อ๋อค่ะขอบคุณมากค่ะ
จ้าจ้าไปก่อนเลยนะเดี๋ยวอาจะไปสั่งเด็กเอาขนมกับน้ำไปตามไปนะจ๊ะ
ค่ะ
นี่ลูกว่า
หึ
วันงานน่ะ ลูกว่าจะใส่ชุดอะไร
ยังคิดไม่ออกเลยอ่ะไม่รู้จะใส่ชุดอะไรดีอ่ะ
โอ๊ยอยู่นี่เองคุยกัน
อุ๊ย
อยู่เชียร์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จ้าจ้า นี่วันเนี้ย พี่อะมีชุด มาให้เราด้วยนะชมพู่
ชุดอะไรเหรอคะ
นี่ไง สวยเปล่า ดูสิ
อุ๊ยสวย
แล้วก็
สวยจังเลยอะค่ะ
มีหน้ากากด้วยนะ
อันนี้ของพี่อลิสเหรอคะ
ลองไปใส่ดูสิ ก็พี่ให้เราไง
อ๋อขอบคุณค่ะ
ลองดูนะ
ค่ะ
โอ้โหสวยจังเลย
ว้า ว สวยมากเลยอะชมพู่ เธอใส่แล้วมันเข้ากับเธอมากเลยอะดูสิเนาะลูกว่าสวยเปล่า
อืม
ค่ะ
สวยใช่ไหมลูกว่า
สวยก็สวยนะ
อืม
อืมพี่ว่าดูดีเลยล่ะไม่เชื่อ ลองไปถามอาดูสิว่าสวยหรือเปล่า
ลองส่องกระจกดูดิ
ค่ะ
วันงานเนี่ย ชมพู่จะต้องสวยที่สุดเลย
อืมขอบคุณค่ะพี่อลิส
โอเค งั้น เดี๋ยวพี่ต้องกลับไปทำงานแล้วล่ะพี่อะแวะมาเอาชุดให้เราเฉย
ค่ะขอบคุณค่ะพี่อลิส
ๆจ้ะแล้วเจอกันบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จ้าจ้าจ้า
อะไรตั้งหนาวะเชี่ยเอ้ยโทรมาไม่รู้จักเวลาคนซะแแม่ เออฮัลโหล
ถามใช่ปะชนาลีพูด
เออ
อืมได้วันแล้วนะ
วันอะไร
ก็ที่คุยกันไว้ไง
วันที่อะไร
วันที่31ที่จะถึงนี้แหละ
สิ้นปี
อืม
จัดที่ไหน
เขาจะจัดงานกัน ก็ที่บ้าน ในคนนั่นแหละ
เฮ้ยไล่ตำรวจไปนะเว้ย
นี่แกอย่าปอดแหกได้ปะ หรือว่าจะไม่ทำ จะเอาไหม
เออ
นี่ แล้วมันก็ ใส่ชุดเจ้าหญิง
เอลซ่านะ จำไว้ด้วย อย่าลืมล่ะ
มีอะไรแปลกใหม่ไหม
ก็มีหน้ากาก ก็เอลซ่าน่ะ
สัญญาณโทรศัพท์มึงเป็นอะไรวะไอริส ฮะมึงไปอยู่กลางเขากลางดอยไง
เออ เออน่ะกูแอบพ่อกูคุย แค่นี้แหละกูหมดธุระละ
เออ
อย่าให้พลาดล่ะ
มึงวางสายดิ
เออแค่นี้แหละ
ไอ้เหี้ยคนจะหลับจะนอน โธ่กวนเอ้ยแต่กวนในทางนี้กูชอบโว้ย <laughs> กูไปบอกพรรคพวกแม่ง บุกงานแม่งเดี๋ยว <coughs> เอ้พี่หวานอยู่ไหนวะ พี่หวานโว้ย เฮ้ เอ้า อยู่ไหนวะ เหมโว้ยเหมมึงเห็นไอ้หวานไหม ไอ้สัส พี่หวาน ไอ้พี่หวานโว้ยกูจะชวนมึงไปยิงปืนเนี่ยมึงอยู่เปล่าเนี่ย เหี้ย ไอ้เหมแม่งก็ไม่ดูลูกดูเต้าไอ้สัส อย่าให้กูได้เจอนะมึง <laughs> ชมพู่เสร็จกูแน่ จัง แม่งเสือกไม่อยู่ ไม่ รับต่อก็ได้วะ
อ้าวสาวๆทำไมยังไม่รีบแต่งตัวกันอีกล่ะจ๊ะ
พี่วียังไม่ได้เอาชุดมาให้หนูเลยค่ะ
อ๋อรอชุดจากพี่วีเหรอ อันนี้ก็ใกล้เวลาแล้วนะ ยังไงถ้าได้ชุดแล้วเนี่ยก็รีบๆแต่งตัวแล้วก็ลงไปข้างล่างนะ ยังไงเดี๋ยวอาไปก่อนจะไปดูความเรียบร้อยข้างล่างก่อนนะจ๊ะ
ค่ะ
เอาลูกว่า
หึ
ทำไมยังไม่แต่งตัวอีกอ่ะ
ก็เรารอชุดจากพี่วีอะดิ
งั้นเข้ามาในห้องผู้นี่ก่อน อืม เดี๋ยวงานก็จะเริ่มแล้วอ่ะ เอาชุดนี้ไปใส่ก่อนละกัน
ไหน เธอมีชุดสำรองอีกเหรอ
อืม มีสิเดี๋ยวเราไปเอาก่อนนะ อืม ลองดูดิ
อ้าวนี่เป็นชุดที่พี่อลิสเขาซื้อให้ไม่ใช่เหรอ
ใช่แต่ว่าเราอ่ะสูงเท่ากันพี่เขาไม่รู้หรอก อยู่ในงานแล้วอ่ะไม่มีใครรู้หรอกใส่ใส่ไปเถอะเดี๋ยวงานจะเริ่มแล้ว
โอเคโอเค
คุณแม่คะ แต่งตัวเสร็จหรือยังคะ
พูดเหรอลูก เข้ามาสิลูก
ค่ะ
โอ้โห วันนี้ผู้สวยจัง
คุณแม่ก็สวยค่ะ
แหมแล้วหวานจะมาไหมลูก
เดี๋ยว มาค่ะ หนูชวนมาด้วย
มานี่มา มานี่มา นี่แม่มีสร้อยเหมือนกันด้วยนะ อันนี้แม่ให้ผู้ แล้วก็เส้นนี้แม่จะให้หวาน
อ๋อ
เดี๋ยวถ้าหวานมาน่ะ
ค่ะ
ผู้เรียกหวานมาพบแม่ก่อนนะ
ค่ะได้ค่ะคุณแม่ เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างด้วยกันเลยดีกว่านะคะคุณแม่จะได้ไปเจอผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆคนอีก
จ้ะ
ค่ะ
เออ มา เดี๋ยวแม่ใส่สร้อยให้หนูก่อน
ค่ะ
อืม เห็นไหม ใส่สร้อยแล้วชมพู่น่ารักเข้ากับชุดเลย
ค่ะ
งั้นเราลงไปกันเถอะลูกไป
ไปค่ะ นั่นไงคะคุณแม่หวานมาแล้ว
ไหนจ้าผู้หวานอยู่ไหน
สวัสดีค่ะคุณป้าสวัสดีจ้าชมพู่
สวัสดีหวาน
ไหน หวานไหนมาหาป้าหน่อยสิ โอ้โห
ค่ะ
วันนี้น่ารักจังลูก
ขอบคุณค่ะ
มานี่มามานี่มาป้ามีของให้หนูด้วยนะ นี่ไง สวยไหมใส่สร้อยเหมือนของผู้เลย
โอ้ สวยมากเลยค่ะ
มาเดี๋ยวป้าใส่ให้นะ โอ้โห น่ารักเหมือนชมพู่เลย
ขอบคุณค่ะ
จ้าจ้าหนูเข้าไปรวมกลุ่มกับเพื่อนๆได้เลยลูก
พี่พาคุณลงมาแล้วเหรอ
กรีดกรีดคะ
จ๋า
คุณเห็นน้ำหวานไหม คุณว่าน้ำหวานเหมือนชมพู่ไหม
จ้า คุณใจเย็นๆก่อนนะพี่พา วันนี้ เป็นงานปีใหม่ ของลูกๆนะ เราไปร่วมสนุกกับลูกๆกันเถอะนะอย่าคิดมากเลยนะจ๊ะ
กริดกริดคะ ฉันว่า น้ำหวานน่ะเหมือนชมพู่นะใส่สายสร้อยที่ฉันให้นะ น้ำหวานยิ่งเหมือนลูกเราเลยอะ ถ้าลูกเรายังอยู่ ลูกเราคงน่ารักมากเลยคงเหมือนน้ำหวานนะคะกริด
พาเดี๋ยวลูกจะรอจ้ะไป ผมจะพาไปนะ
ฉันอยากให้ลูกเราอยู่ ฉันอยากให้ลูกเราอยู่นะคะกริด คุณช่วยตามหาลูกเราได้ไหม ฉันไม่เชื่อว่าในหนูยัง จะตายแล้ว ฉันเชื่อว่าลูกเรายังอยู่คุณหาแหวนนะคะกริดคุณหาแหวนให้เจอ แล้วขอลูกเราคืนกับแหวนนะคะกริด
ผมสัญญานะ แต่ตอนนี้เราไปสนุกกับลูกๆกันก่อนนะ ไปผมสัญญาว่าผมจะทำตามที่คุณบอกที่คุณขอร้องนะไป ไปกันเถอะจ้ะ
จริงนะคะกริดจริงนะ จริงๆนะคะ
จ้า ผมโกหกคุณที่ไหนล่ะไป
ค่ะค่ะ
นี่แกเห็นแล้วใช่ไหม
เห็นอะไร
ก็นั่นไง งานอ่ะคนเลิกกันละ นี่ ชุดเจ้าหญิงเอลซ่านะเว้ย
หาอะไรกินอยู่เนี่ยโอ้ยไม่มีอารมณ์หาอะไรกินอยู่
อย่าเพิ่งหาได้ไหมฉันบอกให้แกอยู่ตรงนั้น
ก็กูหิวข้าว
มึงจะกินอะไรนักหนามึงมาดูนี่สิมานี่
ไหนไหน
เห็นไหม
อ๋อ เอลซ่าชุดสีชมพูใช่ปะ
อืม
เอ้ยโอ้ยมีหน้ากากด้วยเว้ยเอ้ยสวยว่ะ เอ้ยทำไมวันนี้พวกแม่งแต่งตัวสวยกันจังวะ
เออ ตามนี้ล่ะอย่าพลาดล่ะเดี๋ยวฉันจะไปแล้ว
ถ้ากูได้เอลซ่านี่กูไปเอาไอ้ princess ไอ้ princess อีกตัวหนึ่งนะ
เรื่องมึง
แม่งโคตรสวยเลยว่ะ อย่าเพิ่งเอ้ยอย่าเพิ่งไป
เออ
ข้าสวยเว้ย
อะไรอีกล่ะ
ข้าสวย
นี่ งานให้เสร็จก่อนได้ปะ
ไม่ได้เว้ย เงินทองไม่เข้าใครออกใคร
เออเออเออเร็วๆเข้า
เอามา เอาเงินมา เอามาโอ้
เอาไป
เอามานี่ เฮ้ยแค่นี้ไม่พอ เอามาอีก
เอาแค่นี้ก่อน
เอามาอีก คราวที่แล้วมันไม่พอยาไส้อะไรเลยเว้ย เอามา
นี่ งานแกก็ยังทำไม่เสร็จเอาแค่นี้ก่อน
เออเชื่อใจนะเดี๋ยวได้
ไม่ได้
เอามาเอามาเอามา
อย่าโยกโยนะ ฉันบอกให้ทำงานให้เสร็จ
ขออีกสาม ขออีก3,000นะ
อ่ะ1,000พอ
สาม
ขาดตัวจะเอาหรือไม่เอา
ขอสาม
ฉันไม่ให้
ไม่งั้นเดี๋ยวกูเอามึงนะ อ่ะดึงก็ดึงวะ เอลซ่านะ
เออ
โอเค
แค่นี้ก็จบ
นี่ลูกว่า
อืม
กินอะไรหรือยัง
ก็กินบ้างแล้วอ่ะ
อืม มีอาหารญี่ปุ่นด้วยนะ
เหรอ
อืมชอบไหมอ่ะ
สั่งมาจากไหนอ่ะ
คุณอาเราทำเองอีก
เหรอ อาเธอเขาชอบกินอาหารญี่ปุ่นเหรอ
อืม ใช่ชอบไปกินแบบ อาทิตย์เว้นอาทิตย์เลยแหละ
โอ้โห มีอะไรบ้างอ่ะ
ก็มีข้าวหน้าไข่กุ้ง กุ้งเทมปุระนี่ไงนี่ไงนี่ไงเนี่ยกุ้งเทมปุระเนี่ย น่าอร่อยนะ
ไหนลองชิมดูสิ
อืมนี่นี่นี่
เออเดี๋ยวเราไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
กินได้แป๊บเดียวก็จะไปอีกละ
เออนะเดี๋ยวมา
อืมงั้นเดี๋ยวเรารออยู่นี่นะ
โอเค
จ๊ะเอ๋เจ้าหญิงเอลซ่าจะไปไหนครับ
ใครอ่ะ พี่วีเหรอคะ
อ๋อไม่ใช่พี่วีครับพี่หานครับ
ใคร ใครอะคะ
พี่หานครับมา
โอ๊ยโอ๊ยอย่าทำฉัน
นี่ชมพู่ มานี่
อย่าฉันไม่ใช่ชมพู่นะ
มานี่
โอ๊ย โอ๊ยนะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
แรงเยอะเหรอ ฮะ มานี่
โอ๊ยโอ๊ยนะ
สู้กูอีกเหรอ มานี่ วันนั้นกูพลาดวันนี้กูไม่พลาดเว้ย ฉีกแม่งเลยเสื้อฉีกแม่งเลย มานี่ วันเนี้ย มอบแน่ความเป็นผัวน่ะมอบแน่ อ้าวแน่นิ่งไปละดี กูจะได้เคลื่อนย้ายได้สบาย จะได้ไม่ต้องเหนื่อยแรง
ได้เวลาเปิดหน้ากากแล้วนะครับทุกท่านพร้อมกันหรือยัง
พวกเรา ช่วยกันนับช่วยกันนับ
กระทำเจ้ากระทับ
เอ้า
อ้าว
3
3
2
2
1
1
เฮ้
อุ้ย ลูกว่าหายไปไหนอะ ใครเห็นลูกว่าบ้าง
เฮ้ย หายไปไหนลูกว่า
ลูกว่า
เอ้า คนหายเหรอ
คุณอา
เฮ้ยแล้วลูกว่าไปไหนนี่
ผู้กอง
คุณอาคะลูกว่าหายไปไหนอ่ะ ก็เมื่อกี้ลูกว่ามาบอกชมพู่ว่าจะไปเข้าห้องน้ำนี่คะ
อ่ะนี่มัน3 ชั่วโมงกว่านะครับ
งั้นก็ไปตามหาสิ
หาคนไปตาม ผมว่านะ
ใครก็ได้ออกไปตามเร็วเร็วเร็ว
ไปตามดูสิอยู่ตรงไหน
ว่าหายไปไหนเนี่ย
ก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวผมไปตามก็ได้ครับ
เอ้ยจ่า
แยกย้ายกันสิ
จ่าอยู่กับผมดีกว่าจ่า
ทำไมลูกว่าหายไปอ่ะ ลูกว่าหายไปไหนอ่ะ
เด็กเขาบอกเมื่อกี้ว่า จะไปเข้าห้องน้ำนะครับ ไม่เป็นไรจ่าอยู่กับผมเนี่ยให้พวกผู้หญิงเขาไปตาม
ห้องน้ำก็ไม่มีนะคะ
หนูอลิบอกไม่มีห้องน้ำ
เจ้าหน้าที่ทุกท่าน
ครับ
ช่วยตามมาคุณปวีณาที
รับทราบ
รับทราบ
อะไรวะเมื่อกี้ก็ยังอยู่ตรงนี้อยู่เลยอ่ะ
คนก็ออกเยอะ
คนเยอะแยะเลยตำรวจก็มี
ตายแล้ว
นั่นสิ
งานเลี้ยงมัน
แท้ๆหายไปได้ยังไงวะ
คงจะดูแล
ตำรวจก็แน่นหนา
เดี๋ยวก็คงจะรู้ว่าอะไรเป็นอะไร
หรือว่ากินเพลิน
นั่นสิ
หรือไปหาแฟน
ไปหาแฟนได้ยังไงเขาไม่มีแฟนไม่ใช่มีเปล่า
หายไปแล้วมั้ง
ไป
หาแฟน
รู้ว่ายังไม่มีแฟนไม่ใช่เหรอ
วัยรุ่นสมัยวัยรุ่นพวกนี้ก็อย่างเงี้ย
นะ
ท่านนายพลครับ
ยังไงอ่ะ
ท่านนายพล
ทำยังไง
ท่านนายพลครับเจอคุณปวีณาแล้วครับ
ไปพวกเราไปตามสิ ไปดูสิ เร็ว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 
ไหนลูกว่า
อยู่ไหนอยู่ไหน
ลูกว่าอยู่ไหนอ่ะลูกว่าเป็นยังไงมั่ง
คุณลูกว่า
เอาเสียแล้ว อย่าเพิ่งแตะอย่าเพิ่งแตะอย่าเพิ่งแตะออกมาก่อนอย่าเพิ่งแตะ อย่าเพิ่งแตะ อย่าเพิ่งแตะต้องนะครับเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานมาก่อน จ่าช่วยผมหน่อยจ่า
ได้ไงเนี่ย
จ่าช่วยหน่อย
ใหญ่ว่า
จ่าช่วยหน่อยจ่า
ครับว่า
โอ้คุณลูกว่าไม่น่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเลย
ลูกว่า
โอ้
ทำไมอ่ะทำไมต้องเป็นแบบนี้ เกิดอะไรขึ้น
ไม่ใช่น้อยเลยนะครับเนี่ย
โอ้ จ่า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 อย่าเพิ่งจ่าไปเรียกรถฉุกเฉินมาก่อนเดี๋ยวผมไปตามกองพิสูจน์หลักฐานมา หมวด
ได้หม
วดอยู่ตรงนี้
พี่นิพา
หมวดอยู่ตรงนี้ดูแลตรงนี้ก่อนอย่าเพิ่งให้ใครเข้าไปนะครับอย่าเพิ่งให้ใครเข้าไปนะ
หายใจไม่ออก
พี่นิพาเย็นๆค่ะกลับไปที่ตึกก่อนนะคะพี่นิพา
กองพิสูจน์หลักฐาน
คุณเป็นไงคุณ
วันที่5ที่หมาย
คุณแม่ใจเย็นก่อนนะคุณ
พี่เกดพาพี่นิพากลับไปที่ตึกก่อนค่ะ
ฉันจะเป็นลม
รถมาแล้วรถมาแล้ว
ให้เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานเข้าไปครับ
เอาทุกคน
ถอยครับถอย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 ก่อนถอยก่อนกลับเข้าตึกกลับเข้าตึกครับกลับเข้าตึก กลับเข้าตึกก่อน กลับเข้าตึกก่อน พวกเรา จ่าตามผมไปหน่อยนะผมเอาแฟ้มอาชญากรรมมาก่อนครับ
โอเคโอเคหมู
ผู้กองอยู่ตรงนี้แหละครับไม่ต้องทำอะไรหรอก
ครับ
แล้วไม่ต้องเข้าไปดูศพน้องสาวตัวเองนะผู้กอง อยู่ตรงนี้แหละฮะเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานกับเจ้าหน้าที่ชันสูตรพลิกศพเขาจัดการให้เรียบร้อยก่อนผมรู้ผู้กอง ว่าผู้กองคิดยังไงอยู่ตอนนี้อยู่ตรงนี้นะฮะ ป้าจ่าไปกับผม ท่านพลผมขออนุญาตนะครับ
ครับครับครับเชิญเชิญเชิญ
อย่าเพิ่งปิดนะ ก่อนปิดอย่าลืม กด Subscribe ให้กับเรา กดกระดิ่งกดแชร์หรือกดอะไรก็ได้ที่อยากกดกดสักอันหนึ่งกดเถอะ กดเลยเพื่ออะไรเพื่อติดตามผลงานของเราต่อไปในตอนใหม่ไงกดเลยกดเลย กดเลย